ผู้มีบุญทุกคน
ท่านพระเถรานุเถระ ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย คำขวัญ หมายถึงคำ ที่มี ตรรกะหรือคำจำกัดความ สั้นๆไม่ยาวนัก พอพูดถึงคำที่จำกัดความ คำสั้นๆจะรู้เลยว่าอ๋อหมายถึงอะไร มีคำขวัญของ แต่ละจังหวัด จะรู้เลยโอ้ จังหวัดนี้มีความดีอะไร จังหวัดนี้มีความงดงามอะไร จังหวัดนี้มีร่องรอยอารยธรรมอะไร รู้รายละเอียดเลย มีของดี มีของคู่บ้านคู่เมืองอะไรบ้าง จะสามารถรู้เลยและไปเที่ยวได้ระลึกถึงได้ มีคำขวัญของจังหวัดจังหวัดหนึ่ง พระ ธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง บ่งบอกรู้เลยอ๋อ พระธาตุเชิงชุม อยู่ที่วัดพระธาตุเชิงชุม อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร มีประวัติความเป็นมายาวนานมากเลย หมายถึงว่าในภัทรกัปนี้ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ถึง4พระองค์กกุสันโธ โกนาคมโนเป็นอาทิ กัสสโปกกุสันโธโคนาคมโนโคตโม และก็พระศรีอริยเมตไตร ในภัทรกัปนี้ เสด็จมา โปรด มนุษย์ ถึง4พระองค์แล้ว เหลืออีกองค์เดียว เพราะฉะนั้น ว่ากันว่าพระธาตุเชิงชุมนี้ เป็นรอยพระบาท ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์เหลืออีกพระบาท ก็คือพระศรีอริยเมตไตร ว่ากันว่าการบริหารจัดการ ภายในวัดพระธาตุเชิงชุมนั้น เป็นที่มาของ วิสัยทัศน์ ของเจ้าวาด เจ้าวาดถ้าหากมีวิสัยทัศน์ดี ก็จะทำให้วัดสะอาด เรียบร้อย เป็นระเบียบ ดูดี เข้าไปวัดแล้วโอ้สะอาด เข้าไปวัดแล้วมีที่นั่ง เข้าไปวัดมีที่ไหว้พระ เข้าไปนั่งเข้าไปวัดแล้วก็มีความรู้สึกว่าโอ้ร่มเย็นเป็นสุข น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา กับพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระ เทพสิทธิ โสพล พระเดชพระคุณนั้นเป็นพระที่มีความคิดกว้างไกล ได้ท่านเจ้าคุณพระราช วัชราธร ซึ่งมีมุมมองที่ดี บริหารจัดการสุดเยี่ยมปฏิสัมพันธ์สุดยอด มองการไกล คิด ทำและสามารถบริหารจัดการได้อย่างยอดเยี่ยม และก็ มีส่วนในการที่ เป็นสถานที่ จัดการสอบนักธรรมชั้นโท ภายในจังหวัดณวัดพระธาตุเชิงชุม ต้องขออนุโมทนา ขอบคุณพระมหาเถระ เจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบล พระเถรานุเถระทุกรูป ที่มีส่วนร่วมส่วนช่วยอำนวยความสะดวกในการบริหารจัดการอย่างเรียบร้อยดูดีโดยประการทั้งปวงสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชะโยนิจจัง สาธุ